เร็วๆสวัสดีค่ะอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บสวัสดีค่ะ มัดคอมึงโดนโอ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อเจ็บเจ็บสวัสดีค่ะ โอ้เจ็บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวอย่างงับสิโอ้เจ็บโอ้ยมึงโกยเอาโกยเอาเจ็บ สวัสดีค่ะสวัสดีดีดี สวัสดีดีดี เร็วเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่งับค่ะโอ้เจ็บเจ็บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเบาเบาเจ็บ สวัสดีค่ะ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  บีบคอบีบจมูกทีเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางนี้โอ้เจ็บโอ้ เบาเบา รู้ไหมโอ้เจ็บ โอ้ย ตี ตีสักที ตีสักทีตีสักทีหวัดดีสวัสดีค่ะ เจ็บ โอ้ยเลย เบาเบา โอ้ยเจ็บ ดูให้ได้หมดกันที่นอน โอ้โหดูสภาพมือฉัน